เนี้ยจะเป็นดีกรี3ละดีกรี3มันก็จะคือก็สังเกตนะมันจะเป็น x กำลัง3นะสังเกตว่าดีกรีมันจะทอนลงมาเรื่อยๆเนาะอันนี้ดีกรี3 2 1 0เห็นปะดีกรีมันจะค่อยลดหลั่นลงมานะครับที่จะมาสอนการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี3นะเมื่อกี้พี่สอนแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี2ใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นดีกรี3นะ ถ้าพหุนามดีกรี2นะครับ ก็จะเป็นสูตรที่พี่พูดไป ดีกรี3เนี่ยเขาจะเรียกนะครับพี่จะใช้วิธีว่าหารสังเคราะห์นะ ชื่อวิธีอ่ะ พี่ก็เขียนไม่ค่อยถูกนะว่าเคาะหารสังเคราะห์เขียนยังไงนะประมาณนี้นะครับเป็นชื่อวิธีในการแยกตัวประกอบประมาณนี้เนาะ หารสังเคราะห์ทำยังไงนะครับขั้นแรกเราจะ list สัมประสิทธิ์นะเขาเรียกว่า list list นะ list สัมประสิทธิ์ เรียงตามดีกรีนะ เรียง ตาม ดีกรีก็คือไล่ตั้งแต่ดีกรีมากไปหาดีกรีน้อยพี่เขียนให้ดูเลย1 ลบ 2 ลบ 1แล้วก็2นี่1 ลบ 2 ลบ 1 2เนาะหลังจากนั้นพี่ต้องหาตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้มาใส่ ซึ่งตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้ในตำราเนี่ยเขาจะบอกมันเป็นตัวประกอบของตัวหลัง นะครับอะไรที่เป็นตัวประกอบของตัวหลังบ้างอันนี้ในที่นี้เป็นเลข2นะก็คือมีบวกลบ1กับบวกลบ2ถูกไหม1กับ2จะเป็นตัวประกอบของเลข2เนาะเพราะเลข2เป็นจำนวนเฉพาะนะครับบวกลบ1กับบวกลบ2เราต้องเอาเลขมาใส่ตรงเนี้ย นะครับ แล้วเราจะมาดูผลลัพธ์ตรงนี้นะ ผลลัพธ์ตรงนี้ต้องเป็น0ในทฤษฎีหารสังเคราะห์เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงที่พี่ชี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเศษที่เหลือจากการหารเขาเรียกว่าเศษนะ เศษที่เหลือจากการหาร ซึ่งถ้ามันเหลือเศษ0น่ะ แสดงว่าไอ้เลขเนี้ยหารตัวเนี้ยลงตัว แล้ว ตัวอะไรก็แล้วแต่ที่หารลงตัวแสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวประกอบเข้าใจใช่ป่ะเลข8ใช่ไหม2หาร8ลงตัวไหม ลงแสดงว่า2เป็นตัวประกอบของ8นะครับคล้ายๆกันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่จะมาหาเลขนี้ซึ่งทำให้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นเลข0นะแสดงว่าไอ้ตัวนี้ต้องเป็นตัวประกอบของไอ้พวกนี้โอเคป่ะ ขั้นต่อมาก็คือพี่ก็จะเริ่มละ จะเอาเลขไหนแล้วมันมีหลายเลข บวกลบ1บวกลบ2นี่มี4เลขนะ ขั้นแรกก็คือพี่จะเอาเลขน้อยๆก่อนนะครับพี่จะเริ่มแต่เลขน้อยสุดอ่ะก็คือบวก1อ่ะถ้าเกิดบวก1ไม่ได้ตรงนี้เป็น0พี่จะเปลี่ยนเลขเนาะอาจจะเอาลบ1มาใส่ แล้วดูว่าได้ไหมถ้าลบ1ไม่ได้พี่อาจจะไปเอาเลข2อะไรเงี้ยนะครับแต่ถามว่าถ้าน้องเอาเลข3มาใส่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรมันมีแค่นี้ถูกไหมครับมันมีแค่บวก1ลบ1กับบวก2ลบ2ถูกไหม เราไม่สามารถเอาเลขอื่นแบบมันไม่ใช่ว่าคุณอยากเอาเลขไหนมาใส่ก็ได้มันไม่ใช่นะมันต้องเป็นตัวประกอบของตัวหลังเท่านั้นนะเลขที่เอามาใส่นะครับที่เริ่มเลข1ก่อนนะค่าแรกนะมันจะดึงตัวแรกสุดนะครับลงมาก่อนนะใส่วงกลมมาไว้นะครับวงกลมคูณสี่เหลี่ยมนะมาใส่ตรงนี้นะ บวกกันอยู่ข้างล่างใส่วงกลมนะครับ วงกลมคูณสี่เหลี่ยมใส่ตรงนี้ บวกกันอยู่ข้างล่างใส่วงกลม วงกลมคูณสี่เหลี่ยมใส่ตรงนี้บวกกัน นี่ตรงนี้นี่ได้แล้วนะแสดงว่าเลขที่เราเลือกมาใส่สี่เหลี่ยมนะถูกต้องละ พอจบขั้นตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะครับไอ้ตัวที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนะมันจะถูกเขียนในวงเล็บโดยที่เครื่องหมายตรงข้ามน้องสังเกตว่ามันคือเลข1ถูกต้องไหม เวลาเราไปเขียนวงเล็บอ่ะมันจะกลายเป็น x ลบ1แบบนี้ กลายเป็น x ลบ1นะครับแล้วไอ้ในวงกลมตัวนี้3ตัวมัน เขาเรียกว่ามันจะเป็นสัมประสิทธิ์นะอาจจะพูดยาวนิดนึงนะมันจะเป็นสัมประสิทธิ์ที่ดีกรีถูกทอนลงไป1ตรงเนี้ย มันคือดีกรี3ถูกไหม ตัวแรกเนี่ยคือดีกรี3แต่พออยู่ตรงเนี้ยมันจะเหลือดีกรี2คือดีกรีมันถูกทอนลงไป1อันนี้ดีกรี2ใช่ไหมตรงเนี้ยคือดีกรี1ตรงเนี้ยดีกรี1ใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยคือดีกรี0เวลาเราเขียนเรียงก็คือเป็นแบบนี้ x กำลัง2ลบ x ลบ2เนี่ยได้แบบนี้นะครับ1ก็คือตัวนี้ลบ1นี่เห็นไหมแล้วก็ลบ2คือตัวนี้นะครับหลังจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งเท่ากับ0นี่เหลือดีกรี2แล้วพอเหลือดีกรี2เราสามารถแยกตัวประกอบได้แล้วถูกไหมอย่างที่พี่ได้สอนมาเมื่อกี้นี้นะครับอ่ะใส่ไปเลย2กับ1นะครับลบกับบวกแบบนี้ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลไปลองดูเนาะเพราะฉะนั้นมันจะได้ทั้งหมด3คำตอบละมี3วงเล็บถ้าเป็นดีกรี3มันจะมี3วงเล็บนะแล้วก็มี3คำตอบนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะครับค่า x ที่ได้ก็คือจะมีเลข1 1เลขเลข2 1เลขแล้วก็เลขลบ1 1เลขนะครับมีแค่นี้ ถามว่าอ่ะถ้าพี่เอาเลขมาใส่ตรงนี้แล้วมันไม่ได้ศูนย์ทำไงก็เปลี่ยนเลขเนาะถูกไหม ต้องบอกว่าบางข้อเนี่ยเลขตัวเนี้ยมันมีหลายเลขเพราะว่าพี่ยกตัวอย่างอย่างเช่น18อย่างเงี้ย18นี่มีหลายเลขนะที่เป็นตัวประกอบอะถูกไหม1ก็มี2ก็มี3ก็มี6ก็มี9ก็มีไหมมีเยอะเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเราต้องลองเลือกดูว่าจะเอาเลขไหนนะครับส่วนมากก็อย่างที่พี่พูดแหละพี่ก็จะเอาเลขน้อยๆอ่ะแล้วค่อยๆไล่ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะมาดูอันนี้มั่งอ่ะเดี๋ยวพี่ทำข้อนี้สังเกตว่าข้อนี้สัมประสิทธิ์มันจะมีเลข2ใช่ไหม วิธีก็เหมือนเดิมอ่ะ list สัมประสิทธิ์เรียงตามดีกรี ไม่ต้องคิดเยอะอ่ะสี่เหลี่ยมมาใส่แต่สี่เหลี่ยมมันต้องมาจากตัวประกอบตัวหลังซึ่งเป็นเลข30มันมีหลายเลขเลยอ่ะบวกลบ1บวกลบ2บวกลบ3บวกลบ5บวกลบ6บวกลบ10บวกลบ15บวกลบ30เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมอะพี่เอาเลข1อ่ะ1ไม่ได้ค่อยว่ากันนะ ดึงลงมาก่อนตัวแรกนะครับบวกคูณกันนะบวกกัน คูณกันบวกกัน อันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้1ไม่ได้ว่ะ <laughs> อันนี้ได้อะไรอันนี้ได้เป็นลบ18เนาะเนี่ยไม่ได้ถ้า1ไม่ได้แสดงว่าต้องลองเปลี่ยนเป็นเลขอื่นนะครับอาจจะลองเอาลบอะไรเงี้ย ลองลบ นะ เดี๋ยวพี่ขอลองเลข2แล้วกันนะเผื่อเลข2มันได้อะ ดึงมาก่อน ได้4บวกกันได้1คูณกันได้2บวกกันได้ลบ15คูณกันได้ลบ30อ่ะอันนี้ได้ละนะครับได้เป็นเลข2นะได้ตรงนี้เป็น0นะดังนั้นตรงนี้เขียนในวงเล็บเป็นเครื่องหมายตรงข้าม แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็คือถูกดึงมาใช่ไหมดีกรีถูกทอนลงไป1นะ 2x กำลัง2บวก x ลบ15เท่ากับ0แยกตัวประกอบตรงนี้นะครับ แยกตัวประกอบ ก็จะเป็น 2x กับ x แล้วก็เป็น 5 กับ 3 บวกกับลบอย่างนี้ เนาะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลอ่ะได้นะครับได้ทั้งหมด3วงเล็บละนะฮะ3วงเล็บละก็คือคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น x เท่ากับ2ค่าหนึ่ง x เท่ากับ5ส่วน2ค่าหนึ่งแล้วก็ x เท่ากับลบ3ค่าหนึ่งนะได้แบบนี้ถามว่าทำไมเมื่อกี้เราแทน1แล้วถึงไม่ได้เห็นปะคำตอบมันไม่มี1ไงเห็นปะ <laughs> คำตอบมันไม่มีเลข1มันก็เลยไม่ได้นะครับถ้าเลขไหนที่เราแทนไปแล้วมันได้ในคำตอบนั้นอาจจะมีเลขนั้นด้วย ในเคสเนี้ย มันจะมีเลขที่แทนได้แค่3เลขเท่านั้นก็คือเลข2 5ส่วน2แล้วก็ลบ3มีแค่นั้นอันนี้เป็นเรื่องของการแก้สมการแล้วนะครับจริงการแก้สมการน้องๆทุกคนอ่ะมีทักษะอยู่แล้วนะพี่อาจจะไม่ได้แบบอะไรมากมายเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกันเร็วๆแล้วกันเนาะครับอันนี้ก็เอาพี่เอาลบ4ตัวนี้ย้ายมานะ เอาย้ายดีไหม หรือจะทำยังไงดีให้มัน ง่ายที่สุดนะครับจริงๆก็ลองดูเลยก็ได้นะไม่ต้องคิดเยอะนะ เราก็ย้ายเลยก็ได้นะถ้างั้นนะ หรือไม่งั้นก็ ทำทีละฝั่งนะทำทีละฝั่งก็ได้นะอย่างนี้แล้วกัน แล้วแต่นะน้องอาจจะไม่ได้ทำเหมือนพี่ก็ได้นะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับพี่ทำทีละฝั่งอันนี้หาคอรนอเนาะได้2อันนี้ x ลบ1อันนี้ได้ต้องเอา2คูณเนาะ บนล่างนะอันนี้ก็ได้8อันนี้คอรนอได้3นะ ต้องเอา3คูณตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้เป็น15ได้เป็น15แล้วก็ จับมารวมกันอะเป็น x ลบ9ส่วน2อันนี้ก็เป็น x บวก17ส่วน3แบบนี้ แล้วก็คูณไขว้กันเนาะ3คูณกับ x ลบ9แล้วก็2คูณกับ x บวก17นะครับ 3x ลบ27เท่ากับ 2x บวกด้วย34เนาะย้ายฝั่งนะ x เดียว อันนี้เป็น34บวก27 x เดียวเท่ากับ54ไม่ใช่54สิ34บวก27เป็น51ไม่ใช่51 61เนาะ61นะครับได้คำตอบแล้วนะ x เท่ากับ61นะครับหรือน้องอาจใช้วิธีอื่นก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ